สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ วันนี้นะคะ พี่อ้อยได้รับพัสดุเนาะ เมื่อวานนี้น้องแจ้งมานะคะ คือน้องนกนภวรรณนะคะ แจ้งมาว่าจะส่ง ผลไม้มาให้พี่อ้อยเนาะ มาดูกันเนาะว่าข้างในคืออะไร นกเอ้ย พี่อ้อยจะบอกว่า กล่องมันเยินมาก นะคะ เขาบอกว่าผลไม้ด่วนมากนะคะ รีบนำส่งให้หน่อยนะคะ บอกว่าอย่างนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้เขาบอกว่าระวังแตก แต่ถ้าเป็นของที่แตกได้เนาะ พี่อ้อยก็คิดว่าคงจะไม่เหลือชิ้นดีนะคะ เพราะว่ากล่องนี้เยินมากๆเลย อันนี้น้องส่งมาให้เมื่อวานนะคะ ส่งมาเมื่อวานเนาะ น้องๆเขาบอกว่า เป็นลิ้นจี่ที่ต้นของน้องนกนะคะ เก็บแล้วส่งเลย นะคะ เก็บแล้วส่งมาให้ทันทีเลยนะคะ ลูกไม่ใหญ่ น้องบอกว่าเที่ยวนี้ลูกไม่ค่อยโตนะคะ ก็ รสชาติเป็นยังไงอ้าว ร่วง <laughs> รสชาติเป็นยังไงพี่อ้อยยังไม่รู้เนาะ เดี๋ยวพี่อ้อยขอเอาใส่จานก่อนนะคะ เอาใส่จานก่อนเนาะ น้องนกขายด้วยนะคะ น้องขายด้วยเนาะ เดี๋ยวพี่อ้อย ใส่ เบอร์โทรของน้องเนาะเอาไว้ใต้คลิปแล้วกันเนาะ แล้วก็ เผื่อใครอยากทานนะคะลิ้นจี่เนาะ ก็จะได้โทรสั่งนะคะ จะได้โทรสั่งน้องได้นะ เพราะว่าน้องนกนภวรรณนะคะลิ้นจี่ที่บ้านเนาะ คราวนี้น้องบอกว่าลูกไม่ใหญ่นะคะ ลูกไม่ใหญ่ พี่อ้อย บอกว่าพี่อ้อยขอ2ลูก น้องให้มา1กล่องนะคะ ก็ ไม่รู้เท่าไหร่อะแต่เดี๋ยวพี่อ้อยจะลองชิมดูพี่อ้อยก็คงจะชิม ได้ไม่เยอะเนาะ ก็คงจะได้แค่2ลูก หวานค่ะ เนื้อหวานนะคะ ลิ้นจี่อัมพวานะคะ อันนี้เป็นลิ้นจี่อัมพวา วันนี้พี่อ้อยทำคลิปหน้าบ้านเนาะ ก็จะมีเสียงรบกวนหน่อย นะคะ ลิ้นจี่อัมพวา อร่อยค่ะ ลูกไม่ใหญ่ แต่รสชาติโอเคนะคะ ไม่เปรี้ยวไม่ฝาดนะคะ ก็ขอบคุณน้องนกนะคะ ขอบคุณน้องนกนภวรรณเนาะที่ส่งลิ้นจี่มาให้พี่อ้อยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Again through all the pain.
It's easy for now, but I still feel the same. Yeah, I still feel the same.